คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ว่าในช่วง 1 จนถึง 15 พฤษภาคม 2568 นี้ คนเกิดวันเสาร์จะมีดวงชะตา การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับ มีไพ่ The Alchemist ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนาย เราจะพูดถึงการงานในช่วงนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะครับ และจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีด้วยนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายไพ่ The Hermit จะพูดถึงในเรื่องงานหากใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เจออุปสรรคเจอปัญหาในเรื่องงาน หรือว่าไม่มีความสุขในการทำงานนะครับไพ่ The Hermit ใบนี้จะพูดถึงการที่คุณนั้นต้องกล้าเผชิญปัญหาด้วยความกล้าหาญนะครับ ใช้สตินำหน้าใช้ปัญญาในการแก้ไข แล้วคุณจะผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดี แสงสว่างที่คุณตามหาแท้จริงแล้วตัวคุณคือแสงสว่างนั่นเองนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายนะครับไพ่ The Alchemist เนี่ยยังจะพูดถึงในเรื่องงานในช่วงนี้ ดูจะมีเรื่องยุ่งๆต้องจัดการ มีเรื่องต้องตัดสินใจ บางคนอาจจะต้องทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะครับ บางคนมีเกณฑ์ได้ทำมากกว่าหนึ่งอาชีพด้วย ใครที่กำลังมองถึงการที่อยากจะเพิ่มความมั่นคงในเรื่องงาน ด้วยการทำงานมากกว่าหนึ่งอาชีพ จะมีเกณฑ์มีโอกาส มีความคิดสร้างสรรค์ดีๆ มีไอเดียที่ดีที่จะได้เริ่มต้นและลองลงมือทำนะครับไพ่สี่เหรียญจะพูดถึงการที่คุณนั้นต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง กล้าที่จะลงมือทำอะไรใหม่ๆ กล้าที่จะเริ่มต้นนะครับ แล้วคุณจะพบ ทางออกที่สวยงามที่รอคุณอยู่ครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายในเรื่องของการทำงานถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าช่วง1จนถึง15พฤษภาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ได้ขยับขยายได้ลงทุนเพิ่มนะครับหรือว่าธุรกิจที่ทำ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเป็นบริการจะเป็นที่รู้จักของผู้คนในวงกว้างมากขึ้นใครที่ทำธุรกิจที่ต้องใช้ความน่าเชื่อถือนะครับหรือว่าใช้วาจาในการที่จะติดต่อกับผู้คนมีเกณฑ์ที่จะไปได้สวยไปได้ดีครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายส่วนคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์หรือค้าขายแบบมีหน้าร้านต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่การค้าการขายไปได้ดีนะครับแต่อาจจะมีในเรื่องของการที่นะครับจะต้องตัดสินใจบางอย่างให้รอบคอบนะครับ คนเกิดวันเสาร์ครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับจะเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ได้เติบโตในหน้าที่การงานในสายอาชีพที่ทำหัวหน้างานเจ้านายจะมอบความไว้วางใจนะครับเชื่อมั่นในตัวคุณนะครับแล้วก็สนับสนุนผลักดันเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้รับโอกาสดีๆที่จะได้แสดงฝีมือนะครับขอเพียงแต่กล้าคว้าโอกาสนั้นไว้นะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับส่วนใครที่กำลังหางานกำลังสมัครงานนะครับมีเกณฑ์มีโอกาสได้งานแต่เรื่องของการสัมภาษณ์นะครับต้องมีความมั่นใจเตรียมตัวให้ดีแล้วจะมีข่าวดีเกิดขึ้นครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างว่าดวงการเงินคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง1จนถึง15พฤษภาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงการเงินคนเกิดวันเสาร์มีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องระวังนะครับไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญจะพูดถึงในช่วง1จนถึง15พฤษภาคมนี้คนเกิดวันเสาร์การเงินคล่องตัวมีเงินใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือไพ่ใบนี้จะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องเงินมีเรื่องน่ายินดีในเรื่องเงินหรือว่าสมหวังในเรื่องเงินก็เป็นได้เช่นกันนะครับใครที่รอเงินก้อนใดอยู่หวังเงินก้อนใดไว้นะครับมีเกณฑ์จะได้สมดังความตั้งใจคุณนะครับในเรื่องการเงินไพ่ใบนี้ยังพูดถึงการมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆครับมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินหรือว่ามีลาภลอยในเรื่องเงินก็ได้เช่นกันหรือเงินบางก้อนที่เราคิดว่ามันน่าจะได้มายากก็จะได้มาง่ายกว่าที่เรานั้นคิดไว้คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายในเรื่องเงินเงินทองทองสิ่งที่ต้องระวังคือไพ่9คทา ไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังว่ามีเกณฑ์ที่จะมีรายจ่ายก้อนใหญ่เข้ามากระทบดวงการเงินนะครับ มีเกณฑ์ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ใช้เงินก้อนโต รวมถึงให้ระวังในเรื่องของการเงินที่ขยันหา แต่มักจะไม่ขยันเก็บนะครับ มีเข้ามาเท่าไหร่ก็ใช้หมด อันนี้ต้องระวังด้วยไพ่ราชินีแห่งจันทร์จะเตือนว่าในช่วง 1 จนถึง 15 พฤษภาคมนี้จะมีหลาย ๆ ครั้งเลยนะครับ ที่คนเกิดวันเสาร์นั้นตัดสินใจใช้เงินตามอารมณ์นะครับ ไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลัง เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้เงินคิดด้วยนะครับว่า 1 คือจำเป็นไหม2 คือเร่งด่วนไหม ถ้าเข้าแค่องค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งหรือไม่เข้าองค์ประกอบทั้งสองนี้ให้ทบทวนให้จงหนักครับดวงชะตาการเงินผ่านไปนะครับ มาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้าง ว่าดวงโชคลาภคนเกิดวันเสาร์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภคนเกิดวันเสาร์นะครับ ในช่วง 1 จนถึง 15 พฤษภาคม 2568 ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune ครับไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา ไพ่ใบนี้จะพูดถึงโชคชะตาของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง 1 จนถึง 15 พฤษภาคมนี้ โชคลาภกำลังจะพัดพาเข้ามา เยี่ยมเยียนดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์นะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาจะพูดถึงการมีโชคลาภครับ เรียกได้ว่าจะเป็นโชคลาภก้อนใหญ่ก็ได้นะครับ หรือก้อนเล็กก็ดีเป็นไปตามกุศลผลบุญที่แต่ละคนได้ทำมาไม่เท่ากันนะครับ โชคลาภของคนเกิดวันเสาร์จะสัมพันธ์กับ 2 เรื่องด้วยกัน 1 คือตัวเลขที่มาจากคนตายนะครับไพ่เดทจะเป็นตัวแทนของเลขที่มาจากคนตายผู้เสียชีวิตนะครับไพ่ Judgment จะพูดถึงเลขที่มาจากคนเกิดนะครับ หรือว่าการเกิดใหม่นะครับก็ได้เช่นกันนะครับ ใครที่อาจจะนะครับ เจ็บป่วยหนัก แล้ว ฟื้นขึ้นมานะครับ หรือว่าหายดีก็มีเกณฑ์ที่ต้องบอกว่าตัวเลขเหล่านั้นจะมีผลกับคนเกิดวันเสาร์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะถ้าคนคนนั้นนะครับเป็นคนที่มีความเกี่ยวพันกับคนเกิดวันเสาร์นะครับ หรืออาจจะเป็นการเกิดใหม่ของสมาชิกในบ้านนะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับ ดวงชะตาโชคลาภผ่านไป โชคลาภเนี่ยเป็นเหมือนกับโบนัสเป็นรางวัลของชีวิตนะครับ สิ่งที่เราควรพุ่งเป้าไปคือการทำมาหากินรายได้ที่มาจากการ ประกอบอาชีพเป็นหลักนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายโชคลาภเนี่ยขอให้มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตก็แล้วกันนะครับเสี่ยงโชคก็ดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีนะครับเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับในช่วง1จนถึง15พฤษภาคมนี้ให้ทำบุญกับเด็กที่เกิดใหม่หรือว่าทำบุญลงศพทำบุญน้ำมันเผาศพก็ได้เช่นกันนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง1จนถึง15พฤษภาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงสุขภาพคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่าคนเกิดวันเสาร์นั้นมีไพ่ที่เป็นพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกขึ้นมาพร้อมกันถึง3ใบนะครับไพ่ The World ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับไพ่10เหรียญจะพูดถึงใครที่เจ็บป่วยอยู่มีเกณฑ์จะหายดีดีวันดีคืนฟื้นตัวได้นะครับไพ่ราชินีแห่งเหรียญจะพูดถึงนอกจากสุขภาพจะแข็งแรงสมบูรณ์แล้วใครที่รอคอยในเรื่องของการมีบุตรมีธิดามีเกณฑ์ตั้งครรภ์สมหวังสมใจครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปไม่มีไพ่ที่บ่งชี้ถึงความอันตรายในเรื่องของการเดินทางนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้เดินทางโดยใช้สตินะครับแล้วก็ไม่ประมาทรวมถึงไม่ใจร้อนนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้าง ดวงความรักคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง1จนถึง15พฤษภาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงความรักคนเกิดวันเสาร์มีไพ่6เหรียญครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการให้และการได้รับที่เท่าเทียมครับเรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นนะครับได้รับความรักดีๆได้รับความปรารถนาดีมาในขณะเดียวกันคุณก็ได้ส่งความรักความปรารถนาดีไปแล้วได้รับการตอบกลับเป็นช่วงเวลาที่มีพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกมากระทบดวงชะตานะครับใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าไพ่อัศวินแห่งถ้วยจะพูดถึงช่วงเวลาที่โรแมนติกครับอาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยกันมีประสบการณ์ดีๆร่วมกันความรักความสัมพันธ์พัฒนาไปในทิศทางที่ดีครับส่วนคนเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วนอกจากความรักความสัมพันธ์จะดีแล้วไพ่เดอะซันยังจะพูดถึงความสุขความสบายใจ โดยเฉพาะใครที่รอคอยในเรื่องของการมีบุตรมีธิดา เมื่อกี้เราพูดไปในดวงสุขภาพนะครับ ว่ามีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ไพ่เดอะซันก็จะให้ความหมายเดียวกัน พูดถึงการมีเกณฑ์จะมีข่าวดี ในเรื่องการตั้งครรภ์การมีบุตรมีธิดาสมหวังสมใจ ใครที่รอคอยอยู่ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับคนเกิดวันเสาร์ถ้าใครที่ยังโสดต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่จะได้เจอความรักครับ ความรักของคนเกิดวันเสาร์ที่มากระทบดวงชะตาคนโสด จะเป็นลักษณะของการที่คนที่อาจจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณในเรื่องบางเรื่อง หรือคนที่อาจจะทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการ ให้ความช่วยเหลือผู้อื่น หรือว่างานบริการบางอย่างก็เป็นได้เช่นกันครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องที่ดี และเรื่องที่อาจจะต้องใช้ชีวิตอย่างระวังด้วย เพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่ขอให้มีสติอยู่เสมอ เรื่องใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศ แต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวาอวยพร คนเกิดวันเสาร์ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ เป็นพลังใจดีๆ ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ